จากกรณี
ปังมากอีกแล้วหมวยโซฮอทกับทีมจินตหราออกงานกับลุงพลป้าแตนและน้องไอซ์สารวัตร
ที่เป็นไวรัล โลกออนไลน์ เมื่อสาวประเภทสองคนดัง อย่างหมวยโซฮอต เปลี่ยนลุคใหม่ผมสั้นเปรี้ยวฮอตตามสไตล์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม หมวยโซฮอตในชุดไทยจิตรลดา ผ้าไหมสีแดงเพลิง และผ้าซิ่นสวยงาม ได้เดินสายบุญที่วัดโพชัย พระอารามหลวงจังหวัดหนองคาย เนื่องในเทศกาลทอดกฐินนั้น หมวยโซฮอตโพสต์ลงเฟซบุ๊กในหลายหลายธีม ที่หลายคนมองแล้วคุ้นๆเหมือนมาก มาชมกับเธอภาพนี้ วันนี้รับบทแม่จินตหราออกงานกับลุงพลป้าแตนและน้องไอซ์สารวัตรนักข่าวอมรินทร์ฮ่าฮ่ามาครบชุดเลยค่ะ